นั่งลง ขอแสดงความคารวะ ต่อมหาเถระ โดยเฉพาะ เจ้าคณะจังหวัด และ เจ้าคณะอำเภอผู้เฒ่าและผู้หนุ่ม เจ้าคณะตำบลตลอดทั้งเลขา ขอความสวัสดีจงเกิดมี เพราะว่าทั้งวันก็ได้นั่งมา นี่เป็นลักษณะของพวกเราทั้งหลายที่เคยต่อสู้มา ผมเองก็ บวชนานพอสมควร ตั้งแต่ถิ่นแถวนี้มันได้ไม่เป็นอย่างนี้ แม้แต่ครูบาอาจารย์ พระภิกษุ สงฆ์องค์สามเณรก็ไม่ใช่หน้านี้ เปลี่ยนมาเป็นใหม่ไปหมด หลายๆอย่าง ก็สวยงามขึ้น จะเป็นอาคารเรียน จะเป็นห้องหอต่างๆหอพระเจ้าใหญ่โกเมน และกุฏิวิหารอื่นๆก็ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยน เลื่อนไปในทางที่สวยที่งาม ก็เป็นสิ่งที่ ดีขึ้น ตามยุคตามสมัย พอเวลาที่มาประชุม สมัยก่อนก็รู้สึกว่า แคบบ้าง ใช้พัดลมกล แอวจน แทบจะหลุดมันหมุนเร็ว แต่เดี๋ยวนี้ก็ ทำโล่งๆไม่จำเป็นจะต้องมีพัดลมก็เป็นไปได้ด้วยดี แต่ก็คงอยู่ใน ความรู้สึกนึกคิดของท่านเจ้าอาวาสซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัด การต่อไปปีต่อไปและเวลาต่อไปก็คงจะเป็นห้องแอร์ทั้งหมด นั่นคือวิวัฒนาการยุคใหม่สมัยใหม่ จะต้องเป็นไปอย่างนั้น งานสาธารณูนี้นั้น ก็คืองานเกี่ยวกับการสร้างการ ก่อการเสริมการเติมการทนุบำรุงที่ของเก่ามันคร่ำคร่า แล้วก็ พยายามที่จะซ่อม ให้มันดีขึ้นใช้งานได้ ผู้ที่มีแรงพลังมีทรัพย์ภายในเยอะ เรียกทรัพย์ภายนอกเข้ามาได้ ก็สร้างใหม่ขึ้นมาเลยใหญ่กว่าเก่าสวยกว่าเก่า ผู้ที่มีกำลังศรัทธาหรือผู้ที่มีกำลังภายในน้อย บอกญาติบอกโยมก็ไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเป็นก็ทำไปตามฐานะ นี่ก็คืองานสาธารณู จึงจำเป็นว่าขั้นการต่อไปนี้ โดยเฉพาะท่านเจ้าคณะจังหวัด ไปมากกว่าผม คือพระเดชพระคุณเจ้าคณะภาค ชวนไป ดูงาน ไปดูแล้วก็รู้สึกว่าทางยุโรปทางอเมริกาทางอังกฤษและอื่นๆก็มาเล่าสู่ฟัง ผู้ที่มีปัญญาก็ทำบ้างไม่ทำบ้างนิดๆหน่อยๆไปยังไม่ครบ อันนี้ก็คือสิ่งที่พวกเราทั้งหลายจะต้องดูเอาไว้ เราจะอยู่เฉยๆเหมือนเก่าไม่ได้เล่นแบบเก่าไม่ได้จะต้องทำให้มัน ทันสมัยขึ้น ตั้งแต่ห้องน้ำ จนกระทั่งห้องพัก ห้อง ที่พักผ่อนหย่อนใจ แต่ว่าการที่จะมา พักผ่อนนอนคืนนี้ นอกจากวัดเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ และก็ เจ้าคณะตำบลนี่ก็ยังน้อย การที่จะได้ต้อนรับ หมู่คณะสงฆ์ที่มาพักเป็นจำนวนมาก เป็น10เป็น50เป็น100คืน2คืน5คืน7คืน ไม่มีเหมือนเก่าแล้ว เพราะ การพัฒนาถนนหนทาง รถยนต์ก็ต้องใช้ความเร็วขนาด6 ทุ่มยังกลับ คืนไป จำวัดที่วัดตัวเองได้ 4-5 วันที่ผ่านมาผมตื่นขึ้น เที่ยงครึ่ง ขึ้นรถ ไปฉันข้าวต้มที่หนองคาย ไม่มีปัญหา เพราะโลกสมัยใหม่ ยิ่ง ระยะนี้ก็ได้ยินบ่อยว่า รถไฟความเร็วสูง จะมาอีก จะไปขี่ทำไมเครื่องบิน มันขึ้นยากอันนี้ก็ไปตามรางแป๊บเดียวถึงกรุงเทพ มันไวเพราะไม่มีอะไรจะมากีดมาขวาง มันทางคู่ไม่ได้หลีกคอยกันก่อน สบาย ไปมาเลเซียสิงคโปร์และอื่นๆจีนได้สบายสบาย นี่คือการก่อสร้างมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตาม กาลเวลาตามยุคตามสมัย แต่ว่าสิ่งที่จำเป็นนั่นก็คือห้องน้ำ และก็ห้องพัก เวลามีงานมีการ นิมนต์ท่านไป งานฉลองเจ้าคุณบ้าง งานฉลองพระครูบ้าง งานฉลองพระอุปัชฌาย์บ้าง มันย่อมมีมาละ แล้วเป็นการแสดงออกบอกให้รู้ถึงคุณภาพของผู้ที่ได้เป็นพระครู เป็นเจ้าคุณและก็ เป็นเจ้าคณะตำบลเป็นพระอุปัชฌาย์ แสดงออกไรเลย ถึงแม้จะมีห้องน้ำเล็กๆแต่ก็ให้มันสดใส เข้าไปข้างในแล้วกลิ่นดี สะดวกสบาย ผมก็พยายามแต่ก็ยังไม่ได้เท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรความพยายาม มันก็คงจะสำเร็จไม่ถึง100ก็คงจะ50เศษๆก็ ยังพอไปได้ เว้นไว้แต่ผู้ที่มี บุญข้างนอกบุญข้างในบุญตัวเองแล้วก็บุญครูบาอาจารย์บุญญาติพี่น้องทั้งหลาย ได้มาร่วม ช่วยพัฒนาวัดวาอาวาสก็เจริญเจริญ ก็อนุโมทนาสาธุการ จึงจำเป็นที่สุด เพราะเดี๋ยวนี้ พระอาทิตย์นั้นมัน ดูเหมือนว่ามันก็ไม่เกิดถึงสอง ไม่เกิดถึงสองดวง เขาล่ำลือกันมาตั้งแต่เด็กแต่เล็กว่าต่อไปภายภาคหน้าพระอาทิตย์มันจะเกิด7ลูกขึ้นมา ความเป็นจริง ก็ไม่อยากจะเชื่อมันจะเกิดขึ้นมาทำไมกันนักหนา มาคิดดูแล้วแต่ก่อนนี่เวลาฤดูฝนมันผ่านไป ฤดูหนาวมา มันก็ยังไม่หนาว แสดงว่าพระอาทิตย์มันขึ้น มาบ้างแล้วโผล่บ้างแล้ว มันไม่ได้เกิดขึ้นมาสองดวงอย่างที่กล่าวอย่างที่พวกเราเคยคิด มันดวงเดียวนั่นแหละแต่ว่ามันร้อน แต่ก่อนเดือน1หรือเดือน12นี้นั่นประมาณ โน่น10 กว่าองศา แต่เดี๋ยวนี้มัน20 20 30 35 40มันเลยเท่าตัวไปอีก 2-3 เท่ามันเกิด3ลูกแล้วก็อาจจะเป็นได้ เพราะฉะนั้นงาน สาธารณูปการนี้ ต้องต้อนรับมันแน่ ต้องต้อนรับกันแน่ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็สุดแท้แต่ ไม่ได้โฆษณาหามาเลยสร้างเลย สร้างกุฏิแล้วก็มีห้องมีหับ เวลาเจ้าคณะจังหวัดไปบ้าง รองเจ้าคณะจังหวัดไม่เป็นไรหรอก อดได้ แต่ว่าเราถวายให้ท่านได้สบายสบาย หรือครูบาอาจารย์อย่างรองเจ้าคณะภาคบ้าง และ พระมหาเถระอื่นๆที่มาจากทางอื่นทางไกล มาเยี่ยมมาฉลองเมื่ออะไรต่ออะไรให้ต้อนรับท่านบ้าง ก็จะเย็นขึ้นก็จะสบายขึ้นพระอาทิตย์ที่ว่าเกิด2 ดวง3 ดวง4 ดวงมันก็จะดวงเล็กลง เย็นสบาย ได้บุญ ได้บุญ ทำให้คนอื่นใจเย็นได้ทำให้คนอื่นมีความสุขได้ สุขโตสุขฐานดังให้สุขแก่ท่านสุขนั้นมาถึงตัวแน่นอน นี่คืองานสาธารณู มันดีอย่างนี้ เข้าไปห้องน้ำเข้าไปอะไรต่ออะไรก็ให้มันดูดีขึ้น ก็พยายาม ตั้งแต่เช้ามานี่งานสาธารณูผมได้เซ็นไปแล้วไม่ต่ำกว่า6 เจ้า ของเงินบำรุง ผมก็บอกว่าสมควรจะได้รับการสนับสนุน คืออยากจะให้ทำ ไม่ได้อยู่นะสำนักงานของผมอยู่ทุกแห่ง สร้างห้องน้ำอยู่ก็เป็นสำนักงานเอาไปไหนไม่ได้แล้วโต๊ะไม่มีเอาสามเณรมาโกงหลังลงเขียน ได้แต่พุทธพือเหมือนกันแต่ไม่ได้มาก แต่สู้วัดทองไม่ได้ท่านเฉยไม่ได้เอา 20,000 30,000เอาทำไม เก็บเอาตามแถวแถวใกล้ๆกุฏิท่านอย่างเยอะแยะไปกว่านั้น แต่ว่ามันจะเต็มวัดแล้วทำไปทำมาวัด มันเล็ก ก็สำหรับคนอื่นๆองค์อื่นๆก็ควรที่จะเอาอย่างนั้นให้คิดถึงว่าการร้อนนี่มันเป็นอุปสรรค ร้อนนี่แม้แต่ร้อน ใจก็ดี มันเกิดโทสะ พระพุทธเจ้าได้เทศให้พวกกัสสปะชฎิลสามพี่น้องฟังก็คืออาทิตตปริยายสูตร ไฟข้างในโลภะโทสะโมหะ โมหคีโทสัคคี พวกนี้เป็นสิ่งที่ร้อนใน แต่ก็พยายามให้มันเย็นๆลง พูดให้น้อย ทะเลาะวิวาทมันก็จะน้อยลง ถ้าพูดมาก เราก็เห็นแล้วอยู่ข้างนอกวัดออกไป มันพูดมากไปอะไรไปมันก็เผากันใหญ่เหมือนกัน กำลัง มีอะไรต่ออะไรหลายอย่างที่ให้พวกเราได้รู้ได้เห็น แต่ว่าในทางพระพุทธศาสนาของพวกเรานั้น ถึงแม้ว่า มันจะ ร้อนภายนอกแต่ว่าจิตใจของพวกเราเย็น ทางน้ำยืนก็ดี อำเภออื่นๆก็ดี ออก พรรษาแล้วจัดงานเข้าปริวาสกรรม รับอุปถัมภ์อุปถาก ฝึกหาครูบาอาจารย์มาอบมารมเพื่อที่จะสู้กับความร้อนภายในเนี่ยให้มันเบาลงเย็นลงสบายลง อันนี้แหละคืองานสาธารณูก็คือทำให้มันสวยขึ้นให้มันดีขึ้น ให้มันงามขึ้นให้มันใช้ประโยชน์ได้ดี ก็เป็นเรื่องของงานสาธารณูปการ หลายๆวัด ก็เข้าท่าเข้าที มีเครื่องไม้เครื่องมือวัดวาอาวาสสวยงามขึ้น น่าดูน่ามอง และงานอีกอันหนึ่งที่ผมเองก็ได้รับผิดชอบอยู่นี่ก็คืองานเผยแผ่ งานเผยแผ่ของพวกเรานี้นั้น ก็ต้องช่วยกันอย่างพวกเราทั้งหลายได้ไปช่วยกันนี่แหละ ถ้าไปแล้วก็อย่าพึงกลับ ต้องดูต้องแลกันก่อน ว่ามีอะไรขาดมีอะไรเกิน มีอะไรไม่ได้ดูไม่น่ามอง แต่สำหรับ ระยะใหม่ๆนี้นั้นปีนี้โดยเฉพาะปีนี้โดยเฉพาะ เอาแต่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันมาเล่าสู่ฟัง มันน่า กลัวขึ้นเยอะ พระภิกษุที่จาริกมาเป็นอาคันตุกะของพวกเรานั้น บางทีก็ทำท่าทำทางเป็นนักพจน์นักปฏิบัติมรรคกรรมฐาน ขอแวะเข้ามาพักว่าจะไปน้ำยืนว่าจะไปบุญริกบางทีก็ว่าจะไป เขมราชแต่ก็ไปพักแถวนั้นก็มีลงรถลงเรือแล้วก็ไปขอพัก แต่ไม่น่าไว้ใจ บางพวกบางหมู่ไปองค์เดียวก็มี จัดให้ที่อยู่ที่อาศัยที่เหมาะเหมาะมีกุฏิบ้างตามสมควร แล้วก็จะแบก สิ่งแบกของกระเป๋าว่างบาทบ้างอะไรบ้างไปส่ง ที่กุฏิวิหาร เขาไม่เอา เขาขอไปพักที่เมน ทำท่าว่าจะเคร่งมากแล้วงานนี้ คงจะเคร่งเอาการอยู่ ขอไปพักที่เมนก็เลยบอกว่าเอากุญแจไปเปิดศาลาคู่เมนให้ ท่านได้พักได้ผ่อนน้อยหาน้ำหาท่าไปหาเสื่อหาอะไรไป ก็บอกว่า ผมจะพักที่เผาคน อ้าวมันพิลึก ผมก็เลยบอกว่าไม่สู้จะดีนะไม่ได้บอกว่าท่านเป็นคนไม่กลัวไม่ อะไรหรอกเป็นคนอะไรต่ออะไรก็ไม่ได้ว่า แต่ว่าโดย ความรู้สึกของผมแล้ว ผมเดินผ่านตอนเช้าๆมันยังมีกลิ่นอยู่เลย กลิ่นอะไรกลิ่นยาที่เขาฉีดศพทั้งหลายทั้งปวง ถึงแม้ว่าจะเผาแล้วมันเกิด ขึ้นจากไฟควันมัน ไปติดอยู่ตามหญ้าตามอะไรต่ออะไรบางวัน มันไม่มีลมไม่มีอะไรติดอยู่ตามฝาผนังจะไปนอนอยู่ที่นั่นอากาศไม่ค่อยดีไม่เป็นไรผมไม่กลัว ก็เลยไปนอนจนได้ก็มี บางพวกมานี่ ไม่มีอะไรส่องแต่พระ การส่องพระนี่ไม่ใช่ส่องธรรมดา ส่องเล็กๆน้อยๆส่องตะพึด ทราบว่าเอามาให้เพื่อนๆภิกษุสามเณรทั้งหลายได้ดู เอามาเปลี่ยนกันดูของท่านมีอะไรของคุณมีอย่างนี้ แล้วก็รุ่นนั้นเป็นอย่างนี้รุ่นนี้เป็นอย่างนั้นรุ่นนี้ราคามันอยู่ขนาดนั้นรุ่นนี้ราคาอยู่ขนาดนี้ ไปขายพระ ไม่ใช่อื่นไปขายพระ ทางนาหอมเขาคงจะไม่ไป แต่วัดผมบ่อย หลายๆอย่างอันนี้ไม่เป็นที่น่าไว้วางใจมันจะทำอะไรต่ออะไรหลายอย่าง แม้แต่โยมก็เหมือนกันหลายอย่าง นี่แหละคืองานเผยแผ่ของพวกเราเนี่ยก็พูดสู่กันฟังอย่างนี้เพื่อกันความมัน มีอะไรเป็นพิเศษที่มานี้นั้น บางทีมันไม่ใช่ เป็นคนของพระพุทธศาสนา ไม่ใช่เป็นคนที่ จะมาให้ความเคารพนับถือพระศาสนาอาจจะมา หาอันใดอันหนึ่งที่มันทำอย่างไร วัดนี้หรือพวกนี้ จึงจะมีการเสื่อมลงหรือมีการเสียหายไปด้วยวิธีการอะไรอันหนึ่ง อาจจะ ถ่ายภาพถ่ายรูปถ่ายอะไรต่ออะไร วัดแสงผมก็เจอมาแล้วแต่ผมไม่พูด เณรมาเล่าสู่ฟังมีเน็ตมีอะไร เอากระป๋องเบียร์มากองไม่รู้ว่ามันกองอยู่ที่ไหนเอาขวดเหล้ามากองไม่รู้ว่ามันกองอยู่ที่ไหนมันถ่ายแล้วมันก็ออก อินเทอร์เน็ตเลย เณรมาเล่าสู่ผมฟังผมก็เฉยเหมือนกับคนไม่มีหัวจิตหัวใจ เฉย อย่างนี้ชนิดที่เรียกว่าไปพูดอะไรนั่นยิ่งไปกันใหญ่ คล้ายๆกับช่วยเขาโฆษณา เฉยไม่มีอะไร นานเข้าก็ไม่มีใครมาเล่าสู่ฟังฟังดูว่าข้าง นอกรั้ววัดออกไปจะมีใครมาพูดด้วยไม่มี ก็เลยเป็นอันว่า เขาไม่หัวซา เขาไปดูอย่างอื่นมากกว่า สนุกสนานมากกว่า ก็เป็นอันว่ายุคนี้สมัยนี้ เราก็กลับมาคิดบ้างว่าเราสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ภัยข้างนอกภัยข้างในเราก็สู้กันมา ใช้เวลาอันยาวนาน ก็สู้มาได้ถึงขนาดนี้ ให้ความ ดีอกดีใจแก่ตัวเองบ้าง มันไม่ถูกอะไรต่ออะไรมารทั้งหลายทั้งปวง มันเข้าไม่ได้ ไม่ยอมแพ้มัน และก็ไม่ถอยสู้มาจนกระทั่งบัดนี้ พวกเราเนี่ยควรที่จะดีใจ และก็ไม่ควรที่จะไว้วางใจต้องดูต่อไป มีอะไรเอามาแผ่ให้กันฟังอย่างนี้ เป็นการเผยแผ่อีกชนิดหนึ่ง มาเล่าว่าเหตุมันมาทางไหน มันเยอะมันแยะจริงๆพวกที่จะมา ขอเงินพวกที่จะมาต้มมาอะไรต่ออะไรมาทุกรูปแบบ ตั้งแต่ผมสร้าง พระองค์ใหญ่ 2551 มาเนี่ย มีอยู่ประมาณ 7-8 ครั้ง มาเป็นขบวน บางทีทำท่าทำทางไข้อยู่โรงพยาบาล คุณพ่อของผม เป็นจีนเป็นอะไรมาจากเมืองจีน น้องๆมันจะกัดกันผมนี่ป่วยหนัก ค่อยๆพูดค่อยๆจาผมกำลังจะเข้าไปผ่าตัดก็คงจะถามหาผมอีกบางทีถ้าผมไม่ฟื้นก็คงจะตายไป ให้ ไปรับเอาสิ่งเอาของหน่อยน้องๆเขาจะลุมตีกันผมก็เลยตัดสินใจจะถวายท่าน ประมาณ 4-5 รถนี่ 4-5 รถ10 ล้อนี่ไม่มันนะขนาดพระเก่านี่18 องค์อย่างใหญ่เลย ไม่ใช่ธรรมดา องค์ใหญ่ คุณพ่อของผมได้มา สะสมสิ่งเหล่านี้ถ้าหากขายบ้านได้จะขาย ดินได้ที่ตั้งบ้านของคุณพ่อผมก็จะถวายหมด เดี๋ยวนี้น้องสาวของ ผมอยู่ฮ่องกงมันกำลังเดินทางมา ผมเข้าโรงพยาบาลขอให้ส่งเงินส่งอะไรไปให้ค่ารถเขาหน่อย จะเข็นมาแล้วขึ้นรถแล้ว ผมก็เลยว่าโอ้เดี๋ยวจะพิจารณาไม่ยาก ผมก็ไม่อยากจะไปตัด รอนจิตใจหรือศรัทธาของเขา ผมก็ค่อยๆพูดค่อยๆไม่รู้อะไรพูดไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายผมก็เดี๋ยวจะให้กรรมการเขาจัดการให้ มันก็แล้วไป นี่ กันสุดท้าย ว่า ไม่ต่ำกว่า3 รถ4 รถ10 ล้อที่เข็นมาให้เครื่องมุกเครื่องอะไรต่ออะไรหลายอย่างผมก็ไม่รู้จะว่าแต่สำหรับพระพุทธรูปเก่าแก่นี่มีอยู่18 องค์ว่าอย่างนั้น มันไปเอาอะไรมาโพด18กับอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยเป็นอันว่านี่มาเล่ามาแผ่ หรือ มาเผยแผ่ให้พวกเรา ซึ่งเป็นนักรบสู้ทั้งกิเลสภายในและยังไม่แล้ว สู้กับศึกภายนอกอีกไม่ใช่ธรรมดา ผมก็ขอเล่าให้ฟังเพียงแค่นี้เพราะว่าเวลายาวนานแล้ว ผมนั่งฟังอยู่จนจบหนีไปไหนไม่ได้ ฟังอยู่ ต้องการฟัง ครึ่งหนึ่ง ต้องการอยากจะอยู่เป็นเพื่อนไม่อยากจะเอาเปรียบ รุ่น พี่ๆรุ่นน้องๆอยู่มันอย่างดี ก็เลยอยู่ไปจนมันจบลงเหมือนกัน อันนี้คือเป็นการเผยแผ่อีกรูปหนึ่งเหมือนกัน สุดท้ายก็ขออำนวยอวยชัยพวกเราทั้งหลาย ขอให้มีความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกท่านทุกคน รักษาตนรักษาศาสนาให้มั่น เพื่อประเทศชาติต่อไปชั่วกาลนานเทอญ